โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ผมส่องนานๆตาจะบอด ตาผมไม่พลาดเนี่ยน่าจะเป็นหลอดซีนอน มันกินเข้าไปในดวงตา
และก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมขอฝากกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า PES Mobile by ParujCHANNEL นะครับผมเป็นกลุ่ม Facebook ของผมเองนะฮะที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อไว้แจก สัญลักษณ์พิเศษต่างๆนะครับที่น้อยคนจะมีนะสัญลักษณ์ทาง eFootball พิเศษต่างๆนะครับในกลุ่ม Facebook ก็แจกเอาไว้ในนั้นนะครับรวมถึงไว้พูดคุยข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับตัวเกม PES ตัวเกม eFootball นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้นะพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า PES Mobile by ParujCHANNEL หรือกดลิงก์ที่ description ของคลิปได้เลยนะครับโอเคนะฮะ